สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ เมื่อวานนี้ ในวงการข่าวนั้น มีสองเรื่องที่ถูกพูดถึงกันพอสมควร เรื่องแรกก็คือเรื่องของ น้องต๊อบ วุฒินันท์นาหิมที่ลาออกจาก เนชั่นทีวี แล้วก็มาร่วมงานกับ Top News นะครับก็คือมาร่วมงานกับพวกเรา เรื่องที่สองนั้นก็มีข่าวลือข่าวเล่าอ้าง ว่า พวกเราจะ ยกทีมกันไปที่ ช่อง ช่องหนึ่งแถววิภาวดีนะครับก็ถูกเขียนถูกเชื่อมถูกโยงกัน มากมายพอสมควรนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับพี่กนกรัฐวงศ์สกุล ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก กนกรัฐวงศ์สกุลแฟนเพจนะครับว่าข่าวต๊อปลาออกเป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลายตามเว็บข่าวต่างๆพอๆกับข่าวว่าทีมท็อปนิวจะไปอยู่ช่องริมถนนวิภาวดีที่ขาดทุนปีละมหาศาลต๊อปเองก็แปลกใจว่าเขาเองเป็นผู้ประกาศธรรมดาทำไมสังคมสนใจกันมากมากกว่าข่าวผู้ดำเนินรายการสาวจะหวนคืนรังเก่าซะอีกอาจเพราะคนรู้ข่าวรู้เท่าทันแล้วว่าเธอต้องกลับมาที่นี่เพราะเป็นกลุ่มก๊วนเดียวกันอยู่แล้วใครเชียร์ม็อบดูแล้วก็สบายใจมีพูดทิ่มแทงลุงตู่เป็นระยะกลุ่มที่อกหักจากรัฐบาลเตรียมตั้งพรรคใหม่ไว้รอเลือกตั้งดูแล้วก็สบายใจพักหลังตำหนิถึงหมอทวีสินด้วยขำคนที่ให้สัมภาษณ์สังคมกำลังแตกแยกเราไม่ต้องการไปสุมไฟใส่ hate speech hate speech อันนี้คือนโยบายเหมือนเขาจะสื่อว่าผู้ประกาศที่ออกมาเป็นพวกสุมไฟจะบอกให้ว่านโยบายนี้ไม่ให้ เราตำหนิม็อบห้ามผู้ประกาศแสดงความเห็นให้อ่านไปตามข่าว blah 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 แต่นั่นถึงม็อบจะด่าสถาบันอย่างหยาบคายและไม่ใช่ม็อบเด็กก็ตาม อีกคนคนนี้หนักเลยกล่าวหาผมเป็นองค์กรที่ไม่มีใครยอมรับเป็นพวกโหนเจ้าหาว่าเราก็รักชาติ สถาบันแต่ไม่แสดงออกอันนี้ฮาจริงๆ เพราะเขาคือคนที่เอาพระดำรัสในหลวงมาล้อเลียนพอสถานะเปลี่ยนก็ไล่ลบออกจนหมดลบทุกโพสต์ที่มีอยู่ข้างม็อบเหลือจะกล่าวจริงๆแล้วพอสักทีเถอะชอบเปรียบผู้ประกาศเป็นนักฟุตบอลการลาออกก็เหมือนนักฟุตบอลย้ายสโมสรคนพูดคงนึกว่าเท่หางอึ่งมากนักข่าวต้องมีสำนึกที่ดีมีจรรยาบรรณกำกับจะย้ายช่องต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ดูแต่รายได้ตัวเงินเหมือนนักเตะทีมไหนให้ค่าตัวมากก็ไปทีมนั้นหรือเขาเห็นผู้ประกาศเป็นนักข่าวเหมือนนักฟุตบอลนี่เองเขาจึงเอาเงินฟาดหัว คุณต๊อบก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เงินซื้อไม่ได้ไม่เหมือนกับ แล้วก็ทิ้งไว้เป็นเครื่องหมายคำถามเนี่ยนะครับผมไม่ได้ชวนต๊อปออกมาด้วย แม้ว่าอยากได้มาร่วมทีมมากต๊อปเป็นคนที่มีความสามารถในการลงเสียงใช้เสียงดีที่สุดเพราะเคยพูดกับผู้ประกาศว่านักข่าวตอนที่น้องมาถามถึงการลาออกแล้วเด็กพวกนี้ใช้การพูดจากับผมแปรเปลี่ยนเป็นค่าตัวซึ่งผู้บริหารก็ซื่อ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 จะกลัวเสียหน้าหรืออย่างไรไม่ทราบเด็กพวกนี้ฟันเงินเป็นว่าเล่นมีหลักในการตัดสินใจเหมือนนักฟุตบอลเงิน เห็นเงินเป็นหลักว่างๆจะมาเล่าต่อครับทุกข้อความเป็นความจริงเราจะเราจะพูดแต่ที่สุดของความจริงเท่านั้นนี่เป็นข้อความที่พี่กนกได้เขียนเอาไว้บนแฟนเพจนะครับก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วิถีทางของพวกเรานั้นชัดเจนครับเรามั่นคงในการที่จะนำเสนอเรื่องของความจริงนะครับและสิ่งสำคัญนั้นเรายืนหยัดคู่กับชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกเรานั้นยืนหยัดที่จะปกป้องด้วยชีวิตของพวกเรานะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่มาเล่าสู่กันฟังว่าเมื่อวานนี้มีสองเรื่องสองราวที่เข้ามากระทบกับพวกเรานะครับเรื่องแรกการลาออกของน้องต๊อปวุฒินันท์นาหิมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องข่าวเล่าลือเล่าอ้างเนี่ยนะครับว่าพวกเรานั้นจะไปอยู่ช่องทีวีที่อยู่แถวแถวริมถนนวิภาวดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยนะครับติดตามข่าวสารทั้งหมดเนี่ยนะจากพวกเราโดยตรงอย่าเชื่อข่าวลือข่าวอ้างข่าวบอกว่าจากแหล่งข่าวโน่นนี่นั่นนะครับถ้ามันยังไม่ได้ออกจากปากของพวกเรานั่นก็ให้สงสัยเอาไว้ก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นคือ ไม่ใช่ของจริงครับ